มีฉลามที่เรืองแสงในความมืดได้ เช่น ฉลามหินอ่อน พวกมันอาศัยอยู่ในมหาสมุทรที่มืดมิด ลึกลงไปเกือบ ห้าร้อยสิบแปด เมตรใต้ผิวน้ำ ไม่มีใครรู้ว่าทำไมกันแน่ แต่พวกมันเปล่งแสงฟลูออเรสเซนต์ที่มีเพียงฉลามหินอ่อนตัวอื่นเท่านั้นที่มองเห็น นักวิทยาศาสตร์ตรวจพบการเรืองแสง เพราะพวกเขาใช้ตัวกรองที่ปิดกั้นแสงสีเหลือง พวกเขาคิดว่านั่นอาจเป็นวิธีที่ปลาใหญ่เหล่านี้สื่อสารกับตัวอื่นๆ การเรืองแสงนี้ช่วยให้ฉลามต่อสู้กับการติดเชื้อในระดับจุลินทรีย์ได้ คาวเบิร์ดมีรหัสผ่านลับที่พวกมันใช้จดจำกันและกัน มันเป็นนกปรสิตชนิดหนึ่ง เนื่องจากนกตัวเมียไปวางไข่ที่รังนกชนิดอื่น ลูกนกคาวเบิร์ดมีกลไกภายในที่จำเสียงร้องของสายพันธุ์ของตัวเองได้ เหมือนกับรหัสผ่านลับที่มีแต่พวกมันเท่านั้นที่รู้ นั่นเป็นวิธีที่พวกมันใช้เพื่อค้นหาตัวอื่นที่เป็นสายพันธุ์เดียวกัน หมีกริซลี่มีแรงกัดที่แข็งแรงอย่างน่าเหลือเชื่อ มันอาจจะดูน่ารัก แต่ถ้าคุณอยู่ใกล้เจ้าตัวใหญ่นี้ คุณควรจะอยู่ห่างจากกรงเล็บที่แหลมคมของมัน รวมถึงปากของมันด้วย แรงกัดของมันมากกว่า แปด ล้านปาสกาล ซึ่งหมายความว่ามันสามารถบดขยี้ลูกโบลิ่งได้ สัตว์บางชนิดมีลายที่ลึกถึงผิวหนัง และบางชนิดมีลายที่ขนเท่านั้น เสือจัดอยู่ในกลุ่มแรก ไม่เพียงแต่ขนของพวกมันจะมีลายเท่านั้น แต่ผิวหนังของพวกมันก็มีลายด้วย ซึ่งเป็นแบบเดียวกับแมวตัวใหญ่ขนยาวบางตัว เช่น เสือดาวหิมะ ยีราฟ และม้าลายอยู่ในกลุ่มที่สอง เพราะพวกมันมีลายแค่บนขนเท่านั้น เมื่อพูดถึงม้าลาย คุณคิดว่าพวกมันมีขนสีดำแถบขาว หรือขนสีขาวแถบดำกันแน่ ในตอนแรกดูเหมือนว่าตัวเลือกที่สองนั้นถูกต้อง ที่ปลายของแถบสีดำส่วนใหญ่จะไปสิ้นสุดที่ด้านในของขาและท้องของพวกมัน ส่วนที่เหลือนั้นเป็นสีขาว แต่นั่นไม่เป็นความจริง น่าตกใจที่จริงๆแล้วพวกมันมีขนสีดำแถบขาวต่างหาก ขนของมันทั้งสีขาวและสีดำเติบโตจากรูขุมขนที่มีบางสิ่งที่เรียกว่าเซลล์เมลาโนไซต์ สัตว์ทุกตัวมีเซลล์เหล่านี้ พวกมันผลิตเม็ดสีที่เรียกว่าเมลานิน ซึ่งทำให้ขนและผิวหนังของพวกมันมีสี เมื่อพูดถึงม้าลาย สารส่งสัญญาณเคมีจะบอกว่าเซลล์เมลาโนไซต์ใดส่งเม็ดสีไปยังส่วนใดของขน นั่นเป็นสาเหตุที่ม้าลายมีลวดลายขาวดำ แต่อันที่จริงสีขาวไม่ใช่สีจากเม็ดสีของมันเอง มันคือการขาดเมลานิน ดังนั้นสีดำจึงเป็นสีตั้งต้นของมัน โคอาล่ามีลายนิ้วมือที่ใกล้เคียงกับเรามาก จนทำให้พวกมันเป็นผู้ต้องสงสัยในจุดเกิดเหตุได้เลย ดูเหมือนพวกมันจะไม่มีอะไรเหมือนกันกับมนุษย์มากนัก แต่ลองดูมือของพวกมันให้ละเอียดยิ่งขึ้นสิ พวกมันเป็นวงและโค้งอย่างมีลักษณะเฉพาะ ดังนั้นหากมีโคอาล่าตัวใดอยากทำเรื่องผิดกฎหมาย ก็ควรสวมถุงมือด้วยนะ ปูลมจะขู่คำรามเวลาอยู่รอบๆสิ่งมีชีวิตที่ไม่ชอบ หรือรู้สึกว่ากำลังถูกคุกคาม พวกมันทำแบบนั้นโดยใช้ฟันในท้องของตัวเอง อย่างแรก หากคุณพยายามทำอะไรสักอย่าง พวกมันจะทำให้คุณรู้ว่าพวกมันจะปกป้องตัวเองโดยการโชว์กล้ามให้ดู หากไม่ได้ผล พวกมันจะส่งเสียงขู่ที่น่ากลัวแบบสุนัข แต่จริงๆแล้วเสียงนั้นมาจากการถูฟันที่แข็งและยาวเรียวทั้งสามซี่ในท้องของพวกมัน ปูลมส่งเสียงแบบเดียวกันตอนบดอาหาร เมื่อพูดถึงฟัน คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วงานของนาวาฬคือฟันที่ยื่นมาจากด้านใน นาวาฬเป็นวาฬที่มีงาขนาดใหญ่ ต่างจากวาฬอื่นๆส่วนใหญ่ หรือเรียกได้ว่าเป็นฟันที่งอกออกมาจากด้านในของกรามของพวกมัน มันมีปลายประสาทมากถึง สิบ ล้านปลายประสาท และไม่มีการป้องกันใดๆ นั่นหมายความว่างาของมันไวต่อการสัมผัสทุกประเภท มันเกือบจะเหมือนชิ้นส่วนหนังแล้ว เพราะจริงๆแล้วงามักจะไม่มีปลายประสาทมากมาย มนุษย์มากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถนัดขวา เช่นเดียวกันกับโลมาปากขวด จำนวนพวกมันที่ถนัดขวานั้นมากกว่าในหมู่มนุษย์เสียอีก ในระหว่างการวิจัยหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์พบว่าโลมาปากขวดหันไปทางซ้ายมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของช่วงเวลาทั้งหมดที่มันหัน ซึ่งหมายความว่าพวกมันถนัดขวา พวกมันวางตาขวาและฝั่งขวาของร่างกายไว้ใกล้กับพื้นมหาสมุทรมากขึ้นขณะออกหาเหยื่อ เช่น หมึก กุ้ง หรือปลาตัวเล็ก ข้อเท็จจริงเจ๋งๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับมหาสมุทร คุณรู้หรือเปล่าว่าวาฬหลังค่อมใช้ฟองอากาศเวลาที่พวกมันไล่ตามเหยื่อ คุณอาจจะคิดว่าพวกมันไม่จำเป็นต้องใช้วิธีพิเศษใดๆ เมื่อพิจารณาจากขนาดที่ใหญ่โต แต่เมื่อพวกมันซุ่มดักจับเหยื่อในน่านน้ำเปิด วาฬเหล่านี้จะรวมตัวกันและใช้เทคนิคที่เรียกว่าตาข่ายฟองอากาศ ขณะว่ายน้ำแนวตั้งจนเป็นเกลียว พวกมันจะเป่าฟองอากาศใต้น้ำ ฟองอากาศเหล่านี้ทำให้ปลาหนีได้ยาก หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดที่เรามีเกี่ยวกับแมวบ้านนั้น ย้อนกลับไปถึงเมื่อ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีก่อน นักวิจัยค้นพบสิ่งนี้เมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ตอนที่พวกเขากำลังขุดผ่านหมู่บ้านโบราณในไซปรัส พวกเขาพบกระดูกแมวข้างๆมนุษย์ ซึ่งบ่งชี้ว่าพวกเขาอยู่เคียงข้างกัน แม้ในขณะที่ชีวิตของพวกเขามาถึงวาระสุดท้าย มนุษย์เป็นนักล่า ดังนั้นพวกเขาจึงเลี้ยงสุนัขก่อนในช่วงเวลาหนึ่งเมื่อ สองหมื่นเก้าพัน ปีก่อน สุนัขช่วยพวกเขาจับสัตว์อื่น แต่พวกเขาไม่คิดว่าแมวมีความจำเป็น จนกระทั่งพวกเขาเริ่มตั้งรกราก และเก็บพืชผลที่มีมากเกิน หนูกลายเป็นแขกประจำในโรงเก็บธัญพืช ดังนั้นแมวจึงมีประโยชน์ในตอนนั้นแหละ นกพัฟฟินค่อนข้างสร้างสรรค์เวลาที่อยากเการ่างกาย พวกมันสามารถภาคภูมิใจในจะงอยปากอันน่าทึ่งของพวกมันได้อย่างเต็มที่ แต่เห็นได้ชัดว่าการเกาแค่นั้นมันไม่เพียงพอ นักวิจัยสังเกตเห็นว่าพวกมันมักจะเอาแท่งไม้เล็กๆตามธรรมชาติมาเกาตัวเอง มีมดชนิดพิเศษที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เล็กๆของแมนฮัตตันเท่านั้น The Broadway Median ที่ถนน หกสิบสาม และ เจ็ดสิบหก เป็นพื้นที่ที่สัตว์จิ๋วเหล่านี้ตัดสินใจว่าเป็นจุดที่ดีที่สุดสำหรับพวกมัน Manhattan ดูเหมือนมาจากยุโรป แต่ไม่มีสายพันธุ์ยุโรปใดที่แมทช์กับมัน เฮ้ย พอตเตอร์ นายเชื่อไหมว่ามีสิ่งที่เหมือนกบช็อกโกแลตด้วย ก็นะ มันไม่ใช่หรอก แต่มันเหมือนน่ะ นิวกินีและออสเตรเลียไม่ได้แยกจากกันเสมอไป พวกมันใช้เวลาหลายล้านปีร่วมกัน จนกระทั่งประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีก่อน ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นทำให้พวกมันแยกออกจากกัน และเนื่องจากพวกมันอยู่ด้วยกันเป็นเวลานาน สัตว์และพืชบางชนิดจึงยังคงอาศัยและเติบโตทั้งสองพื้นที่ รวมถึงกบต้นไม้สีเขียวด้วย กบเหล่านี้ขยายพันธุ์ไปไกลและเป็นวงกว้างมาก และบางตัวที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่ร้อนและเป็นแอ่งน้ำ ซึ่งรายล้อมไปด้วยจระเข้มากมาย ดูเหมือนทำมาจากช็อกโกแลตเลยล่ะ เราทุกคนรู้จักนกฟลามิงโกจากสีอันเป็นเอกลักษณ์ แต่ที่จริงแล้วพวกมันไม่ได้เป็นสีชมพู พวกมันเกิดมาเป็นสีเทา และพวกมันจะเป็นแบบนั้นถ้าไม่ได้กินอาหารอย่างสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน และกุ้ง อาหารเหล่านี้มีสีย้อมเฉพาะตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ขนฟลามิงโกเปลี่ยนเป็นสีชมพูเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อแทสเมเนียนเดวิลตัวน้อยเติบโตและไปจากแม่ พวกมันก็รวมกลุ่มกัน โดยสร้างความผูกพันที่คงอยู่ไปตลอดชีวิต ไม่เพียง
เอาล่ะ คุณกำลังดำน้ำในมหาสมุทรดูปะการังและปลาหลากสีที่ว่ายน้ำผ่านไปทันใดนั้นก็มีเงาขนาดมหึมาปรากฏขึ้นเหนือคุณ คุณมองขึ้นไปและเห็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่กำลังเข้ามาหาคุณ ปากของมันดูน่าสยดสยอง ใจเย็นก่อน แค่อยู่นิ่งๆ แล้วคุณจะไม่เป็นไร เลวีอาธานตัวนี้คือฉลามอาบแดด ซึ่งเป็นหนึ่งในสัตว์ทะเลที่ดูน่ากลัว ที่ทำอันตรายกับใครไม่ได้จริงๆ ปลาฉลามอาบแดดเป็นสัตว์ที่กินด้วยการกรองเช่นเดียวกับวาฬบาลีน พวกมันอ้าปากขนาดใหญ่เพื่อกินแพลงก์ตอน และไม่มีแม้กระทั่งฟันด้วยซ้ำ เป็นเวลาดึกดื่นในป่าอเมริกากลาง คุณออกไปดูนกในป่าและได้ยินเสียงกระพือปีก คุณตื่นเต้นและมองผ่านแว่นตาสำหรับมองกลางคืนของคุณอย่างตั้งใจ แล้วก็ได้เห็นใบหน้าที่เหมือนหลุดมาจากฝันร้ายที่สุดของคุณ อย่ากรีดร้อง คุณจะทำให้มันตกใจ มันคือค้างคาวหน้าเหี่ยวที่ไม่เป็นอันตรายเลย และไม่สนใจคุณด้วยซ้ำ พวกนี้คือค้างคาวผลไม้ และรอยย่นบนใบหน้าทำให้พวกมันเก็บชิ้นผลไม้ และน้ำผลไม้ไว้เป็นของว่างในภายหลังได้ แล้วก็ชื่อภาษาลาตินของพวกมัน เซนทูโรเซเน็ก ถูกตั้งให้กับพวกมันเนื่องจากมีความคล้ายคลึงกับมนุษย์อายุ หนึ่งร้อย ปี เมื่อเดินไปรอบๆอุทยานแห่งชาติเนปาล และตัดสินใจล้างหน้าที่แม่น้ำใกล้ๆ ทันใดนั้นคุณก็หยุดนิ่งด้วยความหวาดกลัว จระเข้กำลังมองตรงมาที่คุณจากระยะไม่เกินหนึ่งเมตร จากนั้นมันก็ยกจมูกขึ้นเหนือน้ำ และคุณถอนหายใจด้วยความโล่งอก มันคือตะโขงอินเดีย สัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้มีจมูกที่ยาวและแคบ ซึ่งช่วยให้มันจับปลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในขณะเดียวกันก็ทำให้มันล่าเหยื่ออื่นๆไม่ได้ แม้ว่ามันจะถูกนับว่าเป็นสัตว์กินเนื้อ แต่สัตว์จำพวกตะโขงค่อนข้างขี้อาย และจะคลานจากไปเมื่อมองเห็นมนุษย์ ในตอนนี้ทั่วโลกมีตะโขงเหล่านี้ไม่เกิน หนึ่งพัน ตัว เพราะงั้นปล่อยมันไปเถอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นตะโขงสาวนะ <laughs> คุณขุดดินในสวนหลังบ้าน และสังเกตเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวบนพลั่วของคุณ คุณมองใกล้ๆ และปล่อยเครื่องมือตกด้วยความตกใจ สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่ดูเหมือนมนุษย์ต่างดาวที่ไม่เป็นมิตรกำลังวิ่งหนีเข้าไปในโพรงในพื้นดิน อย่าตกใจไป มันก็แค่ตุ่นจมูกดาว เจ้านี่มีจมูกที่แปลกประหลาด ซึ่งดูเหมือนพวกมันถูกระเบิดออกมาจากภายใน ดวงตาของพวกมันเล็กและอ่อนแอ เพราะงั้นดาวที่จมูกจะช่วยให้พวกมันเคลื่อนไหวไปมาและแสวงหาอาหารได้อย่างมากจมูกของพวกมันเคลื่อนไหวตลอดเวลาและสัมผัสทุกสิ่งที่มันแตะถึงได้ราวกับว่าเส้นเอ็นเหล่านั้นเป็นนิ้วเล็กๆโอ้คุณกำลังดำน้ำในมหาสมุทรอีกแล้วเหรอมองไปทางขวาสิมีฉลามที่มีฟันของจริงตรงเข้ามาหาคุณแต่ไม่ต้องตกใจมันก็แค่ฉลามเสือทราย ไม่ใช่ทรายและไม่ใช่เสือแต่เป็นฉลามกินปลาที่อ่อนแอซึ่งว่ายน้ำในทะเลอย่างช้าๆและไล่ล่าเหยื่อเป็นระยะระยะ ไม่มีรายงานว่ามันเคยทำร้ายมนุษย์แต่ก็ยังมีฟันแหลมคมอยู่เป็นแถวเพราะงั้นอย่าพยายามแตะต้องมันเผื่อเอาไว้มันอาจจะดูสงบแต่คุณคงไม่อยากถูกกัดหรอกใช่ไหม โอเคจากมหาสมุทรสู่ทะเลทรายคุณอยู่ในออสเตรเลียและหิวน้ำมาก คุณเห็นจุดที่น่าจะมีน้ำและเริ่มขุดดินแต่ก็สะดุดกับสิ่งมีชีวิตที่มาจากส่วนลึกของเบื้องล่างซึ่งมีหนามปกคลุมไปทั่วทั้งตัว มันจ้องมองคุณอย่างหวาดระแวงและเดินหลบไปเพราะมันเป็นแค่มังกรหนาม แม้ชื่อจะฟังดูน่ากลัวแต่กิ้งก่าตัวนี้ก็ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์หนามที่มีลักษณะคล้ายเขาบนผิวหนังของมันมีไว้เพื่อป้องกันสัตว์นักล่าและนกล่าเหยื่อหนามนั้นแข็งแต่ถ้าคุณไม่แตะต้องมันก็ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้ถ้าคุณเป็นโรคกลัวแมงมุมเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้อาจทำให้คุณกลัวนิดหน่อยแต่แมงมุมแส้ที่คุณอาจพบได้ในอเมริกาเหนือและใต้รวมถึงเอเชียและแอฟริกากลัวคุณมากกว่าที่คุณกลัวมันซะอีกบอกตัวเองอย่างนั้นเอาไว้นะ สิ่งมีชีวิตจากฝันร้ายเหล่านี้ไม่มีเข็มพิษและจะไม่กัดเมื่อถูกคุกคามสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่พวกมันทำได้และจะทำต่อเมื่อถ้าคุณต้อนพวกมันจนจนมุมคุณจะทำแบบนั้นไปทำไมล่ะคือทิ่มคุณด้วยขาหน้าทิ้งรอยเจาะเล็กๆไว้ที่นิ้วของคุณหลายคนเลี้ยงพวกมันไว้เป็นสัตว์เลี้ยงและพวกมันค่อนข้างรักเจ้าของด้วยใช่ หากคุณเคยสะดุดกับโพรงที่มีสิ่งมีชีวิตที่มีฟันขนาดใหญ่ไม่มีขนที่กำลังแอบมองมาที่คุณอย่ารังเกียจมันและปล่อยมันไปเถอะตุ่นหนูไร้ขนเป็นแมวสฟิงค์ในหมู่สัตว์ฟันแทะ พวกมันเป็นญาติสนิทของตุ่นหนูแต่ไร้ขนและพวกมันก็มีความน่าสนใจในตัวเองเช่นกันเนื่องจากอาศัยอยู่ใต้ดินตลอดพวกมันจึงเกือบจะเลือดเย็นแต่ก็ปรับตัวให้เข้ากับอุณหภูมิภายนอกได้ และผิวหนังเหี่ยวย่นก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดเลยเพราะงั้นหมุดและหนามรวมทั้งฟันที่แหลมคมก็ไม่ทำให้ตุ่นหนูไร้ขนกลัวได้ คุณหลงทางในป่าอีกครั้งคราวนี้ที่มาดากัสการ์น่าสงสารจริงๆกลางคืนได้คลืบคลานเข้ามาและคุณกำลังมองหาที่พักพิงแต่เมื่อคุณคิดว่าคุณพบต้นไม้ที่เหมาะสมที่จะสร้างที่พักพิง คุณก็หยุดนิ่งด้วยความหวาดกลัว มือยาวสีดำปรากฏบนกิ่งก้านของต้นไม้ที่อยู่เหนือคุณ และดวงตาสีเหลืองขนาดใหญ่สองดวงกำลังจ้องมองคุณ จากนั้นคุณก็จะเห็นใบหน้าที่มีขนดก และรู้ว่ามันเป็นแค่ลีเมอร์ หรือไอไอถ้าจะพูดให้ชัดๆ สิ่งมีชีวิตที่มีถิ่นกำเนิดในมาดากัสการ์และจะออกมาในตอนกลางคืนเท่านั้น คุณโชคดีที่ได้เห็นมัน มันมีบทบาทเป็นเหมือนนกหัวขวานในป่าเขตร้อน มันเจาะลำต้นของต้นไม้เพื่อหาแมลง และใช้นิ้วยาวเหี่ยวๆคว้านเข้าไปข้างใน
สล็อตกลั้นลมหายใจได้นานกว่าโลมา ใช่ แปลกแต่จริง มันจะลดอัตราการเต้นของหัวใจให้ช้าลงจนอยู่ใต้ผิวน้ำได้ สี่สิบ นาที ซึ่งต่างกับโลมาและวาฬที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมใต้น้ำ เพราะมันหายใจใต้น้ำไม่ได้ ระบบหายใจของมันคล้ายกับเรามากกว่าปลา แต่ทั้งคู่มีปอดไว้หายใจทางอากาศผ่านรูช่องลม เมื่อมันอยู่ใต้ผิวน้ำ มันจะกลั้นหายใจจนกว่าจะขึ้นมาบนบก โลมาอยู่ใต้น้ำได้ สิบ นาที วาฬหัวทุยกลั้นหายใจได้นาน เก้าสิบ นาที ในขณะที่ช้างน้ำทำได้มากที่สุดในฐานะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมใต้น้ำ มันสามารถอยู่ใต้น้ำได้ถึง สอง ชั่วโมง โดยไม่ต้องขึ้นมา มีต่อขนาดเล็ก เล็กกว่าชื่อมันอีก มันเล็กยิ่งกว่าอะมีบา แม้ว่าอะมีบาจะเป็นสัตว์เซลล์เดียว คุณอาจจะเห็นว่าต่อชนิดนี้มีรูปร่างเหมือนแมลงทั่วไป มีปีก สมอง ตา และส่วนอื่นๆ แต่มันเล็กกว่ามาก โดยมันมีขนาดเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด นิ้ว หรือ แปด ในพันส่วนของ หนึ่ง นิ้วเท่านั้นเอง แมลงตัวเต็มวัยที่เล็กที่สุดคือแตนเบียนชื่อประหลาด หรือที่เรียกกันว่า แฟรี่ฟลาย ตัวผู้นั้นไม่มีปีก และตาบอด และมีขนาดเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นิ้ว หรือ ห้า ในพันส่วนของ หนึ่ง นิ้ว มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่สัตว์แต่ละสายพันธุ์มีสีและลายต่างกัน สาเหตุหนึ่งก็คือ เอาไว้ช่วยให้โดดเด่นเวลาที่จับคู่ หรือไม่ก็เอาไว้ขู่นักล่าว่ามันมีพิษ และหวังว่านักล่าจะยอมถอยไป ต่อไปคือเรื่องของนักล่าสายซุ่มอย่างเสือ มันเป็นเรื่องสำคัญมากในการพรางตัวเพื่อออกล่าเหยื่อ เพราะว่าถ้าเหยื่อเห็นมันเข้าก่อนแล้วก็ คืนนั้นก็คงจะไม่มีอาหารเย็น แต่ทำไมเสือถึงมีสีส้มล่ะ สำหรับเรา สีส้มคงจะเป็นสีที่โดดเด่นสะดุดตา เช่น อุปกรณ์อย่างเสื้อนิรภัยหรือโคลนจราจร สำหรับตามนุษย์นั้น สีส้มจะโดดเด่นออกมาจากสภาพแวดล้อม ถ้าเสือกำลังออกล่าคุณ คุณจะเห็นมันได้ง่ายๆเลย แต่มนุษย์เรามีตัวรับสีแบบไตรโครมาติก แม้แสงจากรอบตัวผ่านเข้าไปในตา มันจะกระทบจอประสาทตา และจอประสาทตาจะประมวลแสงนั้นด้วยตัวรับแสงสองชนิด ซึ่งตัวรับแสงสองชนิดนี้คือ แบบแท่งและแบบกรวย แบบแท่งสามารถแยกแยะระหว่างความสว่างกับความมืด ไม่เกี่ยวกับสี ในที่มืด ดวงตาจะใช้งานตัวรับแบบแท่งเป็นหลัก แบบกรวยควบคุมเรื่องการรับรู้สี ซึ่งมนุษย์มีอยู่สามประเภท สำหรับสีเขียว น้ำเงิน และแดง เราถึงเรียกมันว่าไตรโครมาติกไง มนุษย์ส่วนใหญ่จะเห็นสีหลักทั้งสามและสีต่างๆที่ผสมออกมา สัตว์ตระกูลลิงก็เห็นคล้ายๆกัน แต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบกส่วนใหญ่ เช่น แมว ม้า กวาง และสุนัข กลับมีตัวรับสีแบบไดโครมาติก นั่นหมายความว่าจอประสาทตาของพวกมันมีเฉพาะสีเขียวและสีน้ำเงิน ถ้ามนุษย์เรามีตัวรับสีแค่สองสีแบบนี้ พวกเขาจะถูกเรียกว่าตาบอดสี เนื่องจากพวกเขาจะแยกเฉดสีเขียวกับแดงไม่ออก ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้มันก็เหมือนกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบก กวางเป็นเหยื่อของเสือมากกว่ามนุษย์ มันมองเห็นเสือเป็นสีเขียว ไม่ใช่สีส้ม ซึ่งด้วยเหตุนี้ทำให้มันมองหาตัวนักล่าได้ยาก ทำให้มันกลายเป็นมื้ออาหารเย็น ทั้งนี้การวิวัฒนาการยังเลือกใช้สีส้ม เพราะว่ามันสร้างได้ง่ายกว่าด้วย สล็อตเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดเดียวที่มีสีเขียว ซึ่งไม่ใช่สีขนจริง แต่เป็นสีของสาหร่ายที่มาเกาะ และพวกมันยังกลั้นหายใจได้นานถึง สี่สิบ นาที น้ำบริเวณขั้วโลกจะมีอยู่ช่วงหนึ่งในรอบปีที่เย็นมากๆ ปกติแล้วก็มีปลาอาศัยอยู่ แต่ในช่วงที่น้ำเย็น ปลาจะว่ายหนีไป แต่ยังมีปลาอยู่กลุ่มหนึ่งที่เป็นปลาท้องถิ่นในมหาสมุทรใต้ ใกล้ๆกับแอนตาร์กติกา อุณหภูมิเฉลี่ยที่นั่นคือลบสองถึงสี่องศา ซึ่งในทางเทคนิคแล้วมันต่ำกว่าจุดเยือกแข็งอีก แต่เกลือที่ละลายอยู่ในน้ำเค็มทำให้มันไม่แข็งลามไปทั่ว สาเหตุที่ปลาพวกนี้อยู่รอดได้ เป็นเพราะพวกมันมีสิ่งพิเศษที่เรียกว่าไกลโคโปรตีน ซึ่งช่วยให้มันอยู่รอด โดยจะช่วยป้องกันไม่ให้ถูกแช่แข็ง มันคือโปรตีนชนิดหนึ่งที่ป้องกันไม่ให้เลือดแข็งตัว และช่วยให้ไหลเวียนได้ตามปกติ คุณเคยสงสัยไหมว่าแมลงตัวเล็กๆอย่างมดหายใจยังไงบ้างไหม ลองหายใจทางปากและจมูก และห้ามขยับอกและกระบังลมดูสิ กระบังลมเป็นโครงกล้ามเนื้อที่แยกอกจากช่องท้องในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ทำให้หายใจได้ยาวขึ้น ถ้าคุณทำแบบนี้ คุณจะไม่สามารถกลั้นหายใจได้ เพราะออกซิเจนจะเข้าสู่ปอดได้อยู่ อย่างน้อยก็มากพอให้ร่างกายใช้ประโยชน์ได้ แต่โดยทั่วไปแล้ว เวลาที่คุณหายใจ กระบังลมจะสูบอากาศเข้าและออกจากร่างกาย ถ้าจะหายใจโดยไม่ต้องมีกระบังลม คุณจะต้องมีช่องคอมากกว่าหนึ่ง และต้องตัวเล็กกว่านี้ มดมีช่องอยู่ข้างๆลำตัวขนาด เก้าถึงสิบ คู่ ซึ่งเรียกว่ารูหายใจ ซึ่งทุกรูเชื่อมต่อกับท่อที่มีหลายสาขา มันคือระบบที่คล้ายกับปอดมนุษย์ เลือดของมดไม่ได้นำออกซิเจนจากท่อเหล่านั้นไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย แต่มันเป็นตัวเผยแพร่เองเลย ที่ปลายสุดของสาขาพวกนี้เชื่อมต่อกับเยื่อหุ้มเซลล์ของพวกมัน ซึ่งจะพบได้ในสัตว์ขนาดเล็กเท่านั้น เมื่อร่างกายใหญ่กว่า สอง เซนติเมตร ท่อพวกนี้จะยาวเกินไป ทำให้กระจายอากาศได้ช้าลง มีหลายสาเหตุมากที่ทำให้ยีราฟคอยาว ซึ่งตามปกติแล้ว มันสามารถยาวได้ถึง หกจุดห้า ฟุตเลย เวลามองเผินๆแล้ว มันดูเหมือนว่าวิวัฒนาการช่วยให้มันเด็ดยอดอ่อนอร่อยๆบนต้นไม้ได้ ซึ่งเป็นจุดที่สัตว์ชนิดอื่นๆทำไม่ได้ ดังนั้น ยีราฟเลยไม่จำเป็นจะต้องแย่งอาหารโปรดกับใคร แต่เมื่อเวลาผ่านไป นักวิจัยก็ได้พบสาเหตุอื่นๆอีก พวกเขาคิดว่าคอน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญในการต่อสู้ของตัวผู้ เหมือนกับที่แอนทิโลปและกวางตัวผู้ใช้เขาต่อสู้กัน ยิ่งคอหนาเท่าไหร่
คุณอาจเคยคิดว่าสุนัขแก่เร็วกว่ามนุษย์เราเจ็ดเท่า แต่ไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียว ที่จริงแล้วสุนัขอายุประมาณหนึ่งขวบนั้นเท่ากับมนุษย์อายุสามสิบเอ็ดปี ซึ่งเป็นไปได้สูงที่สุนัขวัยนี้จะมีลูกของตัวเองวิ่งเล่นอยู่รอบๆ แต่ที่ซับซ้อนก็คือ การที่สุนัขมีอายุสองปีของมนุษย์ไม่ได้หมายความว่าสุนัขของคุณอายุหกสิบสองเสมอไปเช่นกัน เจ้าตูบเพื่อนยากของคุณจะต้องอายุประมาณสี่ขวบกว่าจะถึงวัยชรา สุนัขอายุสี่ขวบจะอายุห้าสิบปีแต่สุนัขอายุเจ็ดขวบจะมีอายุหกสิบสองปี และสุนัขอายุแปดขวบจะมีอายุเพียงหกสิบสี่ปี ดังนั้นหมายความว่าสุนัขนั้นแก่เร็วกว่ามนุษย์ แต่จะค่อยๆแก่ช้าลงเมื่อเวลาผ่านไป ครั้งหน้าเมื่อคุณฉลองวันเกิดให้เจ้าตูบเพื่อนรัก อย่าลืมปักเทียนเยอะๆบนเค้ก แล้วก็ซื้อของขวัญให้มากกว่าเดิม สิ่งที่คนมักเข้าใจผิดก็คือสุนัขตาบอดสี ซึ่งไม่จริง พวกมันแค่ไม่เห็นสีเหมือนที่เราเห็นสุนัขมีปัญหาในการแยกแยะระหว่างสีแดงและสีเขียว ทุกอย่างจะดูเหมือนสีเทา สีน้ำตาล สีน้ำเงิน และโทนสีเหลืองผสมกัน นั่นเป็นเพราะดวงตาของสุนัขขาดตัวรับแสงหนึ่งในสามตัวที่จำเป็นสำหรับการรับรู้สีให้ครบถ้วน คุณไม่สามารถสอนลูกเล่นใหม่ๆให้กับสุนัขที่มีอายุได้ ไม่จริงหรอก เนื่องจากพวกมันอายุมากแล้ว คุณอาจต้องใช้ความพยายามมากสักหน่อยในการฝึกฝนพวกมัน แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้สิ่งสำคัญในการฝึกก็คือคุณต้องคิดบวกให้มากที่สุด หากคุณเห็นว่าตอนนี้สุนัขยังรู้สึกไม่พร้อม ก็ไม่เป็นไร ปล่อยให้พวกมันพักผ่อน แล้วสักพักคุณค่อยฝึกพวกมันต่อ รางวัลยังเป็นส่วนสำคัญของการทดสอบทั้งหมด หลังจากที่แม็กซ์เห่าสำเร็จ ก็ให้ขนมบิสกิตชิ้นโปรดกับมัน จากนั้นมันจะทำตามคำสั่งทุกครั้งที่คุณขอ สุนัขตัวนั้นสวมรองเท้า ซึ่งอาจดูไม่จำเป็น แต่วันนี้อากาศข้างนอกร้อนถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียสลองนึกภาพการเดินเท้าเปล่าบนถนนในอากาศเช่นนี้ คุณจะรู้สึกราวกับกำลังเหยียบลาวาอยู่ และสุนัขของคุณก็คงรู้สึกไม่ต่างกัน สุนัขบางตัวมีอุปกรณ์ที่เพียบพร้อมกว่าเพื่อรองรับสภาพอากาศที่ต่างไป แต่รองเท้าสุนัขสามารถป้องกันเพื่อนตัวน้อยของคุณจากสิ่งที่เป็นอันตรายกับอุ้งเท้าของมันได้ และเช่นกันในช่วงฤดูหนาว เมื่ออากาศหนาวจัด คุณคงไม่เดินไปมาโดยไม่สวมแจ็คเก็ต ดังนั้นคอยดูให้แน่ใจว่าสุนัขของคุณก็ได้รับความอบอุ่นเช่นกัน สุนัขที่มีขนเยอะไม่จำเป็นต้องตัดขนเพื่อให้รู้สึกสบายตัว พวกมันมีสิ่งที่เรียกว่าขนชั้นใน ในฤดูหนาวขนชั้นในจะหนาขึ้น ซึ่งจะช่วยปกป้องสุนัขของคุณจากความหนาวอีกชั้นหนึ่ง จากนั้นในช่วงฤดูใบไม้ผลิ สุนัขของคุณจะผลัดขนบางส่วน และขนชั้นในนี้ก็จะช่วยให้สุนัขของคุณรู้สึกสบายในวันที่อากาศร้อน หากคุณโกนขนสุนัขขนที่ขึ้นมาใหม่อาจจะหยิกหรือว่าพันกัน การปล่อยขนสุนัขให้ยาวอย่างที่มันเป็นนะอาจจะดีกว่า คุณสามารถหาทางเลือกอื่นเพื่อให้สุนัขรู้สึกเย็นสบายได้ คอยพาสุนัขไปในที่ร่มเมื่อพามันออกข้างนอก แล้วก็นำขวดน้ำเย็นติดตัวไปด้วยเสมอ เพื่อให้คู่หูของคุณสดชื่นอยู่ตลอด เมื่ออยู่บ้านคุณก็สามารถวางผ้าขนหนูชุบน้ำหมาดๆไว้ให้พวกมันนอนบนนั้นได้ หากคุณมีสวน คุณก็สามารถเปิดสปริงเกอร์และปล่อยให้แม็กซ์วิ่งเล่นได้อย่างอิสระ สุนัขของคุณจะได้ออกกำลังกายและรู้สึกสนุก แม้ว่าไม่ใช่สุนัขทุกตัวที่ว่ายน้ำเก่ง แต่สุนัขทุกตัวนั้นชอบว่ายน้ำ หากสุนัขของคุณว่ายน้ำไม่เป็น อาจเป็นเพราะมันมีหน้าอกที่เทอะทะและหัวที่ใหญ่ อันที่จริงมันอาจไม่สามารถลอยน้ำได้ด้วยซ้ำ ซื้อชุดว่ายน้ำสำหรับสุนัขให้มันสักตัวสิ บางคนอาจบอกว่าการเปิดกระจกรถทิ้งไว้เพียงเล็กน้อยก็เพียงพอแล้วที่จะปล่อยให้สุนัขอยู่ในรถได้ ไม่เป็นความจริงเลย เพราะเพียงไม่กี่นาทีหลังจากที่อยู่ในรถที่ร้อน หรือแม้แต่ในรถที่เย็น ก็อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างร้ายแรงกับสุนัขของคุณได้ บางรัฐถึงกับอนุญาตให้คุณปล่อยสุนัขออกจากรถได้ หากคุณเห็นมันติดอยู่ในรถ เพื่อให้สุนัขได้ออกมาหายใจ ถ้าสุนัขของคุณทนไม่ได้เมื่อเห็นคนส่งจดหมาย อาจเป็นเพราะมันพยายามปกป้องคุณ พวกมันเห่า เพราะพวกมันพยายามที่จะเตือนคุณว่าบุรุษไปรษณีย์ตัวร้ายกำลังมา คุณสามารถแก้ไขเรื่องนี้ได้โดยแนะนำให้สุนัขของคุณรู้จักบุรุษไปรษณีย์ ด้วยวิธีนี้สุนัขของคุณจะรู้จักพวกเขาในฐานะเพื่อน ไม่ใช่ผู้ร้าย สุนัขของคุณไม่ได้หาวเพราะมันง่วงแบบมนุษย์ การหาวเป็นวิธีที่พวกมันแสดงความวิตกกังวล ถ้ามันไม่ชอบแมว แล้วบริเวณรอบๆมีแมวอยู่ตัวหนึ่ง หรือหากมีคนแปลกหน้าอยู่ในบ้าน แล้วแม็กซ์รู้สึกไม่สบายใจเมื่ออยู่ต่อหน้าพวกเขา มันก็อาจจะหาว แม้กระทั่งในตอนที่คุณพาสุนัขของคุณไปเจอกับสุนัขตัวอื่น แต่พวกมันกลับเข้ากันไม่ได้ก็เช่นกัน แม็กซ์เอาแต่หาวเพราะมันอารมณ์เสีย การหาวยังเป็นวิธีการแสดงให้คุณเห็นว่ามันหมดความอดทนแล้ว อาจถึงเวลาที่คุณทั้งคู่ต้องไป สุนัขกินหญ้าเมื่อป่วย แต่ก็ไม่เสมอไป การจับได้ว่าสุนัขของคุณกินหญ้าเมื่อคุณคุยกับเพื่อนนานเกินไป อาจหมายความว่ามันแค่เบื่อ พวกมันทำเพื่อต้องการแสดงความดื้อ หรือเพียงเพราะมันสนุก ซึ่งเรื่องนี้จะไม่เป็นปัญหาหากหญ้านั้นไม่มีสารเคมีใดๆ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม อย่าปล่อยให้สุนัขกินหญ้ามากเกินไป เพราะอาจจะทำให้มันป่วยได้ ช็อกโกแลตแม้เพียงเล็กน้อยก็เป็นพิษต่อสุนัขของคุณ คุณจึงควรเก็บช็อกโกแลตไว้ให้พ้นจากสุนัขเสมอ ซึ่งรวมถึงผงโกโก้และช็อกโกแลตสำหรับอบขนมด้วย และช็อกโกแลตเองก็อันตรายสำหรับแมวด้วยเช่นกัน หากคุณสงสัยว่า